เปิดภาพมามื้อนี้ก็มาฮอดพี่เด้อป้าลุงเด้อ มาฮอดโฮงเฮียนลูกสาวแล้ว มาฮับลูกสาวมื้อนี้เนาะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาโฮงเฮียนไซประเสริฐพี่น้องเอ้ย เฮียนอยู่เซโนนี่แหละเนาะ สิให้พ่อตู้เพิ่นลงไปเอาพี่น้องเอ้ย ให้พ่อตู้ลงไปเอาแหละ สาวเพิ่นสิได้ถ่ายคลิปเพิ่นอยู่เทิงนี้เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดหน้าจั่งใด ก็ตอนเวลา 4 โมงพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ให้พ่อตู้เพิ่นลงไปเอา ตอนเอาเมือนี่สบายพี่น้องเอ้ย ตอนเช้านะ มาฮอดโฮงเฮียนนะ เพิ่นเป็นเนาะ ว่าสิถามสาวครูเพิ่นอยู่ ว่าในนี่มีศาลเจ้าบ่ หรือว่าศาลอันนักอิหยัง อันเพิ่นฮ้องอะ สถานที่แบบว่าอันเพิ่นกราบไหว้หั้นนะพี่น้อง และทั้งเมื่อวานนี่เนาะ สาวเพิ่นไปเบิ่งทั้งอันหมอพี่น้องเอ้ย จักสิเชื่อหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่อันผู้คนผู้เชื่อเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอันมีผีเพิ่นเนาะ มีผีอยู่ในโฮงเฮียนนี้ว่า แต่ว่าถ้าไปเป่าไปหยังกับเพิ่นน่ะก็สิเซาว่าซั่นเนาะ มาแล้ว มาแล้ว ว่าผีโฮงเฮียนในนี่น่ะ เวลาน้องบิวสิลงน่ะ เพิ่นนั่นอยากหยอก อยากอุ้ม แบบว่าอยากหยอก แบบว่าเฮ็ดแบบคว้ามือใส่นะ เฮ็ดแบบว่าให้น้องบิวลงจากรถ ให้น้องบิวย้านจังซี่นะ มาแล้ว มาแล้ว ป้าลุง
มีแต่ผู้ขึ้นเวที
ขึ้นมาลูก สบายดี
แม่ เฮาให้แป๊บเดียวพอเลย
บ่ เป็นหยังคือให้แป๊บเดียว บ่ต้องให้ดอก
เฮาคาดเข็มขัดด้วย
โอ้ คาดเข็มขัดว่าน่ะ
สบายดีก่อนลูก สบายดีแม่แน่ สบายดีป้าลุงงามๆ นิ้วมือแหละ นิ้วมือลูก นิ้วมือเพียงกัน สาวครูว่าแนวใดลูก
ครูบอกกินนี่ยินบ่
บอกว่า
แม่ สาวครูนั่นน่ะ
เพิ่นสิเอาขึ้นฟ้อนนำบาดนี้
โอ้
ขึ้นเวที
แม่ สาวครูนั่นนี่อะ ใส่ชุดอันเสื้อน้ำตาลน่ะ ครูหยัง
สาวครูปานลูก
ไปแล้ว มาฮับลูกเราไปแล้ว
เออ ลาวอยู่โฮงเฮียนอยู่พุ้นแหละ ลาวก็เป็นครูอยู่บ้านเฮาพุ้นเด้ เฮายาแล้วบ่บ้านเฮาเดี๋ยวนี้
จ้ะ
ยังบ่
ไปฮอด
ฮ้อนก็ถอดออกลูก เวลาลงจากรถอะ นุ่งเด้อ มันดมเด้
อ โอเค โอ้ย
เจ้าให้หลายบ่ คือให้น้อยมื้อนี้
น้อย
โอเค เห็นอยู่ บ่ได้ให้เบะปานใด มื้อนี้ถ่ายในรูปกัน แม่ฉันน่ะ แม่มักเฮ็ดยิ้ม เฮ็ดได้ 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 ถ่ายรูปนะ
เพิ่นสิเอาขึ้น
ซ่ำใด ซ่ำบ่นี่
เพิ่นสิเอาขึ้นเวทีฟ้อนได้
โอ้ เวทีอยู่ไสบิว บุญที่ 2 บ่ลูก โอ้ บุญที่ 2 ธันวานี่บ่
บุญที่ 2 อันจิงเกิลเบลนี่
เออ บุญที่ 2 จิงเกิลเบลนี่ เก่งแท้นี่ ฟ้อนงามๆ เด้อ
หวาน
น่ะขึ้นพอนได้บ่
อีดาพ่อนเพิ่นสอนอยู่บ่เพิ่นพ่อนเพิ่นพาพ่อนอยู่บ่
เพื่อนละ
ห่อนใช่บ่
วางแม่หลังคน
บายบอกประตูเปิดแอร์ที่ห่อนกะ
เปิดอยู่น่ะ
นี่เปิดตัวนี้ลูกประตู
ใจบ่ออก
อัตราไว้บ่จัก
เออน่ะแม่นดิอัพตัวนี้ไว้ หายใจบ่ออกพุ่น
เย็น
<laughs> เอาเด้ออาบน้ำอยู่บ่บัดนี้หรือบ่ได้อาบ
บ่
หนาวบ่
นะ
อือฮึมึงเชื่อเมื่อไร
ไม่ละ
อ๋อ
สามไฟล้อกระชับนี่เลย
บ้านนี่3 โมงแล้วบิว มาหาเลยแม่ตีหนึ่งตีหนึ่งสิบละอยู่ โอ้ย ตกตุยเลยอันนี้ ไรกินข้าวกับยังวันนี้ลูก
เช็ดหมด
จะกินหลายบ่คือกินหน่อย
ได้อยู่
กินได้อยู่กินอะไรจะได้มีแฮงเด้อจะได้มีแฮงเต้นเด้อเพิ่นสอนพ่อนในได้ลูกพ่อนแบบมือบ่คือกำปั้น
ขึ้นเวทีเด้อ
ดำตังหวายบ่หรือว่าเพลงซิงเกิลเวล
Jingle bell, jingle bell, jingle
โอ้
shall be.
อืม
Get a shy, on wow, and the run as she go fire,
ยิ่งเก่งกว่า หมู่ว่า ยุ่มแต่นั่นเดียวเรา
อืม
jingle bell,
พ่อนแอวอ่อนๆลูกเด้อ
jingle all the way. All the time,
เฮ็ดแม่ขี้ฝุ่นนะเฮ็ดเฮ็ด
เอาเป็นยังไงเอานะ ที่ไปสวิตมาเอา
ไปยังคือสูงเลย
ทารถ ทารถขึ้น ทารถขึ้น
เอาแต่งาน
ฮะ
ทารถเออ ทารถขึ้น
ขึ้น ทารถขึ้น
เออน่ะรถสิขึ้นนี่ท่าเบิ่งนี่ เอ้ย
ไม่ใช่ขึ้น
นี่นี่น่ะประตูสีแดงขึ้นท่าเบิ่งนี่อู้สูงแท้
จับ
หนึ่งสองสามเหยียบไปเลยโอ้ยโอ้ย
บ่อันสูงๆนั่นนะ
ใช่ดุ
นั่น
อ่างน้ำ
นะนะ
เสาไฟฟ้าเอ้ย
เครือข่ายโทรศัพท์แล้วนะ
จากหน้าชับ
อืม
แม่อยากชื่อนม
เบ้ยปูน่ะไปเบิ่งห้านปลาลานปู
แม่อยากเชื่อ
บ่ชื่ออันนี้ของเหยียด ปลาลานติดแล้วปะจ๊ะ ปิดแล้วบ่เบิ่งดู
มัวตา
ปิดบ่บิวปิดบ่คือท่านได้ปิดดอก
ยัง
ยังอยู่
โอเคค่ะ
แม่
เฮ้ย
บาน
นะชุดอุ่นนะบิว
ฮะ
ชุดกันหนาว
กันนะอุ้ยปวดเนี่ย
บ่เหนียว เหนียวใช้ได้บะนี่
ของน้
อยู่ใช่ห้องน้ำ
ำแต่จะแบบ
แต่ไปครับประตูเลยใช่เด้อ
เนี่ยชุดไปลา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 
ชิงไข่ลงจากรถ โรงเรียนตอนเช้าลงมาลูก แก้มแตกแต่เด้ ไปเยี่ยวกันไปแม่ไปสั่งเครื่องป้ากัน โอ้บิวดี้ชื่อทองเด้ เรียนลูก เรียนยังเรียนไทยบ่
แม่อัน
แม่นดีเรียนไทย
น้อยๆอุ้ยอยากได้ตัวนู้นนะ
เรียน10อ้า
อุ้ยแม่จะเย็นไงเย็นไง มาพี่
เฮ้ยอู้ใหญ่ดินี่ น้องบิวพาแม่ใบเขาหั่นทองจบแล้วน้องบิว
แม่นี่เอาบ่ทองเอาบ่ทอง
ใช้ทองไง
เฮ้
ใช้ลูก
ทองคำ
ฮะ
นี่ตัวนี้มันยังมีกับอยู่ตัวนี้
ใช้แต่ได้พี่ครับอยากได้บ่
บอก
ฮะ
บอก
อยากได้บ่
บอก เอา
<laughs> มึงแนะนำหันป่านะป้าบิว
แม่อยากกินน้ำ
กินน้ำในรถไปลูกใครไป ข้างมีใบนั่งเลย เออข้างนี้แล้วให้ประตูเปิดให้ประตูล็อก ประตูล็อกบ่เห็นว่ามันผานะ ซื้อเครื่องได้แล้วป้าลุงเหลือแต่เพิ่นเอาคนขึ้นรถ โอ้ยตก เครื่องไม่อ้วนปิดได้ไปจ้าน้องบิว กัดกิน กล้องไม่มัวแท้ ไปไปได้แล้วพี่น้องได้แต่ก็บ่ครบปานใดเนาะ ไปดู
กระจึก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 ถึงหมดมาแล้ว
ตุ่ม ขึ้นมาขึ้นมา
ขายาว แม่ก็เอาเชือกแขนยาว
ส่งเข้าชั้นเนี่ยไม่ส่งขายาว เขา
ขึ้นมานะมี่
ให้เอาขึ้นเชือกแขนยาวเนี่ย
แม่ใบนี่เป็นอะไร บ่ถูกใจบ่
เย็น สุดใจ
อยากมือเปลี่ยนบ่มือเปลี่ยนแล้วอยากมือเปลี่ยนแก
เอาอยากมาเปลี่ยน
แน่ อยากเปลี่ยนแกฮะ
มา โจ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาโจ เก่งเก่งโจเก่งเก่งโจ เต้นเต้นเต้น
ลองดีๆลูก
ดูอีเต้นมันพวงมาลัยอย่าคุยมาเดี๋ยวชายอย่าคุยมาเดี๋ยวชายมันพวงมาลัยเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาโจเก่งเก่งโจเก่งเก่งโจเก่ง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 
ลอกดึงนี่ครับ
ตู้ไปทางปิ้งอันไปเอาเครื่องไม่อ้วนในเรื่องทางปิ้งไก่พวก คนชงทางใต้พวกทางลาวเวียดพวก
ถ้าหมอไปไกลหมอ
เดี๋ยวเขาปิดแต่
ก็หินนี่เลย นี่ลงไปหน่อย
มาเดี๋ยวมา
มิวคำของยังมานี่ ฮะ นี่ละอ่านคำของยังมานี่
คำของผม
พรม
คำของ
พรมบ่
คำของหักความสะอาด
แล้วเจ้าคือบ่จะสะอาดได้ซะ
ผมของข่อยสะอาดอีหลี บ่
อ้าวในวิวตู้แล้วตุลมนี่
ได้มีโต เหาตอมใจ
ลมพัด
ทุกมือและสระผมบีผม ชาวกุ้งชมมาพอนั่นแน่ เรื่องมาแม่อย่างอย่างอ่ะหักก็จะอาจสุขภาพแข็งแรง
นั่นแหละมาความสะอาดแล้วตัวจะไปมาแต่ขี้ดินได้ดุ เจ้าบ่ได้บอกชาวคู่ว่าบิวบายแต่ขี้ดินสินะบ่ได้บอกบ่ เอาแม่เอาแม่ลูกเอาแม่รถใหญ่ตัดมือเลยค่ะ
เอาไหมครับ
เอาเลย จนอีตาได้มาจองผีบ้าน่ะมาเลยค่ะมาไหม ไว้ไว้ อัดอัดอัด
ที่
อย่าฉี่เด้อมือเอาแม่ อัดดู พาบิวเบิ่งหิมะอีกก่อน
บอกแม่ นะ ก็เอาได้ฮะ
สร้างหยังเหรอ
อย่างอีกคือกล่องน้อยแฮะนี่ ผมนี่อยากเป่าซื่อ
เนาะโอ้มีอ้วนไอ้สร้างหยังกองเป่ายังสั่งอันนี้ตาย
ค่ะ
เนาะไปแปรนึงอันนี้
เป๊ะ แม่เอ้ย
เอ้ย
แต่เอ้ย
หืม
พ่ออยากไปเซเว่น
บ่แวะเอ็นมันไปคนละทางผู้อันนั้นมันย่อนชอนบ่ได้ลูกรถยันรถเพิ่นนั่นได้รถใหญ่มา ไกลบ่ไกลบ่ได้ให้เข้าอ่ะ
พี่บ้า
เอ้ยอะไร นั่งถ่าอยู่ บ่ไปบ่ไปย่านย่าน
ไม่ครับ
โอ้ยไปแม่อาดผู้ให้ยังไปปีหมาดอยู่
ไปวิมานเดี๋ยววะเราไปวิมานคือกันนะ ชีวิตคือกันเนี่ย
อยากได้หยังลูก หืม อยากได้หยัง
อืม
เซเว่นก็ของบ่หลายพี่ของนิดเดียว
แหละ
อืม อ่ะกินน้ำนะ กะจีข้าวคอบ่
เศร้าหยอกไพ่กับเป็น โทรศัพท์
อืม
จะดีป่ะ
อืม
อร่อยมาก
แม่อร่อย น้ำนะอร่อยกินอะไร ข้าวจี้นะอย่าเช็ดเสือก็แม่บอกนะนี่เสือนี่เปื้อนนี่เสือขาวนี่ อืม
เต้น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 
ใช่ลองเพลงดูใช่ทั้งในทั้งขวาทั้งซ้ายมันจักกี่บ่
หัวใช่
เออกระทืบ
เต้นเต้นเต้นกระโดดอีเต้นพวงอะไร เรียกขัวแล้วมาเลี้ยวซ้ายเรียกขัวแล้วมาเลี้ยวซ้ายพวงมาลัยเดี๋ยวปัดเดี๋ยวมา จก จกจกลงน้ำ
บ่ลงเลย